นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ทักษะตรงนี้และได้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับนะครับ ถ้าหนักนิดเบาหน่อยให้ไปด้วยกัน ถ้าผิดก็ขอโทษกันนะครับ
ครับต้นย่อครับอยู่ในชุมชนคนเตี้ยครับ
ร้อย
แชะ ไม่เล่นกล้องอ่ะ
ปรับแผนใหม่
ฮัลโหล
ลิกข้างในเร็วๆ ให้บอล เปิดดิเว้ย ไปเองหมดเลย
วิ่งเร็ว
ลงไปตรวจสนาม
ไอ้นี่ยังไม่ได้เริ่มเกม เดินเดินไป
นู่นนู่นตัวหลังนู่น เกียร์อย่าพรวด ไล่ไล่เออพาออกข้างพาออกข้างเลี้ยงมาข้าง เลี้ยงมา